ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอทำตัวเองลำบากแท้ๆ เฟอร์กิลฟานไดยกเครดิตอาตาลันตาสมควรทะลุตัดเชือกถ้วยยูโรปาลีก ต้องยกเครดิตให้กับอาตาลันตาเป็นอันดับแรก สัปดาห์ที่แล้วเราย่ำแย่เองอย่างมาก และพวกเขามีเกมที่ดี พวกเขาสมควรผ่านเข้ารอบต่อไป เพราะเราทำให้มันยากเกินไปสำหรับตัวเราเองจากเกมเล็กแรก คืนนี้เป็นเกมที่ดีและเราได้แสดงให้เห็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมันเป็นการปรับปรุงแต่ความเป็นจริงคือเราตกรอบแล้ว และเราต้องฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและเดินทางไปลอนดอนในวันอาทิตย์นี้ เราลองพยายามกันทั้งหมดแล้วและเรามีโอกาสบ้าง แต่เราเร่งจังหวะกันมากเกินไป เพราะทุกคนกระตือรือร้นที่จะได้ประตูที่สองและสาม แต่โดยรวมแล้วยังไม่เพียงพอที่จะผ่านไปรอบต่อไป แน่นอนเราผิดหวังที่ต้องออกจากการแข่งขันนี้ เนื่องจากเราต้องการชนะมันจริงๆเรื่องดีก็คือเราชนะในเกมคืนนี้และเราเก็บคลีนชีทได้ ดังนั้นจึงยังมีข้อดีอีกมากมายที่เราทำได้ ใช่มันเป็นความรู้สึกแย่ที่ต้องตกรอบไป ดังนั้นเราจึงต้องลุกขึ้นมาและลุยกันต่อไป เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกันดังนั้นการแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะและการร่วมกันเป็นกุญแจสำคัญในเรื่องนี้ และความเป็นมืออาชีพที่จะพร้อมสำหรับวันอาทิตย์ เพราะมันจะเป็นเกมที่ยากเช่นกันเราทุกคนมีความรับผิดชอบที่จะต้องเตรียมพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจ เราต้องการทุกคนในตอนนี้เพื่อผลักดันครั้งสุดท้ายในลีก หวังว่าแฟนๆของเราจะอยู่ที่นั่นเพราะเราต้องการพวกเขามากกว่าที่เคย เพราะทุกสิ่งยังคงเป็นไปได้ ตราบใดที่เรายังมีการแข่งขันรออยู่ ที เอ็น ที Sport รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ถูกถามถึงฟอร์มของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ผมไม่ได้กังวลเป็นพิเศษเลยนะ นั่นคือสิ่งที่ผู้ทำประตูทำ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ทำประตู เราต้องผ่านจุดนี้ให้ได้ และแน่นอนเขาต้องผ่านมันไปได้อยู่แล้ว เขาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีประสบการณ์มากที่สุดที่เรามีในทีมเวลานี้ สำหรับผมเขายังคงเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมเสมอ ยิงจุดโทษในเกมนี้นั้นสุดยอด เขาเป็นคนที่แบกรับความกดดันในสถานการณ์แบบนี้ได้ดี แต่โอกาสจากนั้นโชคไม่ดี และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพลาดโอกาสแบบนั้นผมไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตเหมือนที่นักข่าวทำกันหรอกนะ บอกตามตรงนี่คือหนึ่งในสองเรื่องที่เสียดายที่สุดในเกมนี้เลย ซาลาห์ควรทำได้ดีกว่านี้ เพราะนี่คือซาลาห์ดาวยิงตัวความหวังของทีมที่สุดแล้ว ถ้าลูกนี้เข้าเชื่อว่ามันจะพลิกสถานการณ์ และโยนความกดดันใส่อาตาลันตาได้อย่างมาก และมีลุ้นประตูที่สามตามมาแน่ๆ กับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่อีซักเฮียนผู้เล่นอาตาลันตาจงใจทำแฮนด์บอล และมันตัดโอกาสหลุดเดี่ยวของหลุยส์ ดิอาซ มันเป็นการจงใจทำเลย มันควรเป็นใบแดงด้วยซ้ำ แต่ผู้ตัดสินใจมด แค่ให้เพียงใบเหลืองในที่สุด จังหวะนี้ถ้าอีซักเฮียนถูกใบแดงมันจะทำให้อาตาลันตาเหลือ สิบ คน และลิเวอร์พูลจะเล่นได้ง่ายขึ้นมาก และมีโอกาสมากขึ้นแน่ๆ นี่คือ สอง จังหวะที่เสียดายสุดๆไปเลย ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง กาสเปรินีวางเกมแพลนดับลิเวอร์พูล อาตาลันตาศูนย์ลิเวอร์พูลหนึ่ง โมซาลาห์จุดโทษนาทีที่ เจ็ด รวม สอง นัดอาตาลันตาสามต่อหนึ่ง เข้ารอบรองชนะเลิศยูโรปาลีก ความหวังลิเวอร์พูลยังมีก่อนเกมถึงขั้นสำนักข่าวอังกฤษทำรายงานพิเศษ หก of Greatest European Comeback เพื่อกระตุ้นความหวังแฟนหงส์ให้มากขึ้น แม้ส่วนใหญ่ถอดใจหมดแล้ว อะไรเกิดขึ้นบ้างอธิบายภาพทั้งหมดให้เข้าใจได้ง่ายๆดังนี้สำหรับเดอะคอปที่ถอดใจไม่ดูเกมนี้ หนึ่ง กาสเปรินีคงเกมแพลนยอดเยี่ยม เพรสซิ่งทุกแดนบีบทีม เจ เค ให้ออกบอลยาก ครึ่งแรกหงยิงเร็วโมพลาดลูกสองต่อศูนย์ เจ เค พยายามปรับข้างหน้าหมุนตำแหน่งโมขยับไปหน้าเป้าเป็นเบอร์สิบ โซโบเติมปีกขวาจังหวะบุกด้านขวา ดีอาร์สกับกักโปสลับกัน บอลยาวของเทรนเปลี่ยนเกมได้ ศูนย์ต่อหนึ่ง นาทีที่ เจ็ด จุดโทษซาร่า เทรนเปิดโดนมือมัตเตโอรุเจรี่ผู้ตัดสินให้ก่อน วี เอ อาร์ เช็คแล้วให้โมยิงเข้าไป การขึ้นนำทำให้ทีม เจ เค ครองบอลได้มากขึ้น กระนั้นสิ่งที่ตามหลอนคือจังหวะโดนเพรส เด็กหงส่งบอลพลาดโดนสวนกลับเกือบเสียประตู มีล้ำหน้าไปหนึ่งครั้ง ยิงออกเองหนึ่ง จากรายชื่อคนส่งบอลพลาดดังนี้ โซโบดิอาสเทรน กระนั้นหงหน้าขึ้นนำสองต่อศูนย์นาทีที่ สามสิบเก้า โมเดี่ยวแปรหลุดออกหลังไปไกล หลังจากกักโปเปิดบอลให้เดี่ยวโล่งๆกับประตูมุสโซ ได้ไงจังหวะนี้ของโมจากนั้นท้ายเกมเสียบอลให้คุปไมเนอร์แดนสองโดนแทงช่องถึงสกามาก้ายิงเข้าไปแต่ล้ำหน้าก่อน จบครึ่งแรกที่ศูนย์ต่อหนึ่งหงนำ ครึ่งหลังหงโดนปิดเกม กาสเปรินีวางเกมแพลนครึ่งหลังออกมาเพรสทุกแดน บวกกับการ marking หรือประกบแนวรุกหงไม่ให้พลิกบอล นั่นทำให้หงเสียบอลบ่อย แถมพอออกบอลช้าโดนรุมแย่งจนเสียบอล อาตาลันตาโจมตีกลับเร็ว แค่อาตาลันตาหาจังหวะจบไม่ได้ถนัดโดยรวม สิบห้า นาทีของครึ่งหลังเกมหงยุบไปเลยไม่ได้บุกต่อเนื่อง จน เจ เค ต้องเปลี่ยนตัวนาทีที่ หกสิบหก ส่งโชต้าดาวินเอลเลียตลง ทอดิอาโซโบซาร่าออก ขณะที่อาตาลันตารับมือทุกแบบรับลึกหน้าเขตโทษสลับเพรสแดนบน แดนสองและขยับขึ้นไล่แดนบน พร้อม marking ตัวทำหงและแดนกลางได้สนิท ปิดทางขึ้นบอลหงแดงหมดสิ้น กล่าวคือ สาม ตัวสำรองหงลงมา สิบ นาทีไม่มี Impact อะไรเลย ไม่สามารถสร้างความแตกต่างจนกระทั่งหมดเวลาชนะ หนึ่งต่อศูนย์ แต่ตกรอบสกอร์รวม สามต่อหนึ่ง จะว่าไปลิเวอร์พูลตกรอบตั้งแต่เกมแรกที่คาบ้าน ศูนย์ต่อสาม โดยค่ำคืนแห่งยุโรปไม่มีอิทธิพลอันใดจากเกมแพลนที่ยอดเยี่ยมของกาสเปรินีคำถามคือทำไมวิธีการเล่นพลังแรงจูงใจมาหมดเอาดื้อๆในท้ายซีซั่นคำตอบไม่น่าแปลกใจเพราะคล็อปเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่านี่คือทีมใหม่ เจ เค ส องจุดศูนย์ ที่ต้องสร้างทีมหาความสมดุลทั้งทีมรับและรุกมีอะไรให้ต่อเติมอีกเพียงแต่พอผลงานออกมาดีเกินคาดระหว่างทางความหวังจึงเกิดขึ้นโดยมองข้าม เจ เค สองจุดศูนย์ แต่แรกกระนั้นไม่มีอะไรที่ต้องผิดหวังหากไม่มีถ้วยใหญ่ติดไม้ติดมือด้วยเพราะทีม เจ เค สองจุดศูนย์ ปูพื้นฐานงานสร้างไว้ดีระดับหนึ่งคงมีอะไรให้ปรับปรุงในซีซั่นต่อไป จะน่าเสียดายก็แต่คนที่ให้นิยาม เจ เค สองจุดศูนย์ กลับไม่ได้พัฒนาทีมอีกต่อไปแล้วคงต้องให้โค้ชอื่นมาสารงานต่อนะสิครับ จานปิเอโร กาสเปรินีกุนซืออาตาลันตาแสดงความปลาบปลื้มเหมือนคว้าแชมป์เพราะได้เห็นลูกทีมเชื่อมั่นในวิธีการเล่นแบบเป็นหนึ่งเดียวจนผ่านลิเวอร์พูลเข้ารอบตัดเชือกยูโรปาลีกด้วยสกอร์รวม สามต่อหนึ่ง เรามีความสุขมากที่สามารถเอาชนะสโมสรที่ยิ่งใหญ่ภายใต้เฮดโค้ชที่ยอดเยี่ยมอย่างคล็อป นายใหญ่ชาวอิตาเลียนสัมภาษณ์หลังแข่งที่เกวิสเตเดียมซีซั่นนี้เราเสียเหลี่ยมคู่แข่งจนโดนจุดโทษหลายครั้งวันนี้มันเป็นจังหวะแบบนั้นแต่เรายังโชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมออกมาหาพื้นที่ว่างเจอเหมือนเกมที่แล้วและสมควรยิงคืนได้คุณสามารถตั้งรับด้วยการถอยลงไปยืนต่ำได้แต่เราเลือกป้องกันด้วยการเพรสซิ่งสูงโดยใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายเพื่อรักษาจังหวะของเกมช่วงพักครึ่งผมถามลูกทีมว่ารู้สึกกดดันหนักและต้องการถอยหลังลงไปตั้งรับลึกขึ้นหรือไม่แต่พวกเขาบอกว่าไม่มีทางนั่นแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีวิธีคิดแบบเดียวกับผมและกำลังมีความสุขกับแนวทางการเล่นของทีมหากคุณชนะแบบไม่ต้องเสี่ยงอันตรายอะไรมันย่อมไม่ใช่ชัยชนะที่น่าภาคภูมิใจ นับตั้งแต่กาสเปรินีจำงานเฮดโค้ชเมื่อปี สองพันสาม เขาไม่เคยพาทีมคว้าถ้วยแต่ปีนี้เข้าถึงรอบรองชนะเลิศทั้งยูโรปาลีกและโคปาอิตาเลียตลอดอาชีพผมอาจไม่เคยคุมทีมได้ถ้วยรางวัลมาก่อนและแน่นอนว่าเราต่างให้ความสำคัญกับการเป็นแชมป์กาสเปรินีวัย หกสิบหก ปีกล่าวเพิ่มเติม แต่สำหรับผมการได้เห็นลูกทีมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวและเชื่อมั่นในวิธีการเล่นเพื่อสร้างผลงานแบบวันนี้ถือเป็นหนึ่งในถ้วยรางวัลเช่นกันวันนี้เราได้ผลการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่สำหรับประวัติศาสตร์อาตาลันตามันคือผลงานที่น่าทึ่งทั้งสำหรับตัวผมสโมสรและชาวเมืองแบกาโมทุกคน เปโดร ซาปูเวดารายงานว่าณตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลและเอเย่นต์ส่วนตัวของรูเบน อโมริมนั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการเจรจาในเรื่องสัญญาส่วนตัวของอโมริมกับสโมสรในเมอร์ซี่ไซด์แล้วในตอนนี้ มีรายงานว่าเอเย่นต์ของอโมริมได้ทำการซื้ออพาร์ตเมนต์ในเมืองลิเวอร์พูลเอาไว้แล้วแห่งหนึ่งและเขาจะให้พนักงานคนหนึ่งของเขาอาศัยอยู่ที่นั่นอย่างถาวรอีกด้วยยังไม่มีการติดต่อกันระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนเนื่องจากว่าสโมสรลิเวอร์พูลต้องการบรรลุข้อตกลงในสัญญาส่วนตัวกับอโมริมก่อนแล้วค่อยขยับไปในขั้นตอนต่อไป เดวิดออสตินจากเดลติกยืนยันการมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลจะมีความชัดเจนมากขึ้นในเร็วๆนี้จากสิ่งที่ผมได้ยินมาพวกเขาควรอยู่ในตำแหน่งที่จะก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นกับใครก็ตามที่โผล่ขึ้นมาเป็นเป้าหมายสูงสุดในตำแหน่งผู้จัดการทีมของพวกเขาในเร็วๆนี้ ทางนี้ออสตินยังเปิดเผยว่ารูเบน อโมริมอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกและเป็นตัวเลือกเดียวที่ลิเวอร์พูลกำลังมองอยู่ในเวลานี้และจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเร็วๆนี้อีกด้วย ตัวแทนโมซาลาห์ลิเวอร์พูลเล็งคว้าสตาร์เวสต์แฮมลิเวอร์พูลสนใจที่จะดึงโมฮัมเหม็ด กูดุสปีกตัวเก่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเข้ามาเสริมทัพหากโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ตามรายงานจากฟิจเคสสื่อสเปน ซาลาห์วัย สามสิบเอ็ด ปีซึ่งเหลือสัญญากับหงส์แดงถึงปี สองพันยี่สิบห้า ตกเป็นข่าวอาจลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือชาวเยอรมันรวมถึงการกลับมาบริหารงานของไมเคิล เอ็ดเวิร์ดก็น่าจะมีผลเพราะมีแนวโน้มที่จะไม่ต่อสัญญากับนักเตะอายุเยอะในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วซาลาห์ถูกทีมในลีกซาอุดิอาระเบียตามล่าอย่างหนักแต่ลิเวอร์พูลไม่ต้องการปล่อยแม้จะให้ค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีกถึงห้าสิบล้านปอนด์ก็ตาม อย่างไรก็ตามในซัมเมอร์นี้ทีมซาอุน่าจะกลับมายื่นข้อเสนอซื้อซาลาห์อีกรอบและมีรายงานว่าตัวเลขครั้งใหม่อาจสูงถึงระดับสองร้อยล้านปอนด์เลยทีเดียวทำให้มีโอกาสสูงที่หงส์แดงจะปล่อยขณะที่ตัวนักเตะเองก็พร้อมไปเล่นในซาอุดิโปรลีกสำหรับกูดุสวัย ยี่สิบสาม ปีย้ายจากอาแจ็กมาอยู่กับเวสต์แฮมในฤดูกาลนี้และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยยิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้วเจ็ดประตูจากการลงสนาม ยี่สิบแปด นัดรวมทั้งติดทีมชาติกาหน้าไปแล้ว สามสิบสอง นัดทำได้ สิบเอ็ด ประตู หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ